เกิดเหตุเด็กชายวัย 3 ขวบถูกน้ำร้อนราดภายในคลินิกแห่งหนึ่งที่ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ หลังจากเข้ารักษาอาการไข้สูง โดยเด็กถูกฉีดยาโดยผู้ช่วยหมอ1เข็ม และรอดูอาการประมาณ 10 นาที แต่เด็กเกิดอาการชักเกร็งและช็อกหมดสติ ด้านผู้ช่วยจึงไปตามหมอเข้ามาดูอาการ โดยหมอได้สั่งให้ใช้ผ้าขนหนูปิดที่หน้าอก และราดน้ำร้อนลงไป แต่เด็กก็ยังไม่ฟื้นค่ะ จากนั้นหมอได้สั่งราดน้ำร้อนอีกครั้ง แต่ปู่ของเด็กได้เข้ามาขัดขวาง เด็กจึงร้องและก็ฟื้นขึ้นมาเอง ทางผู้ช่วยหมอทายาและพันผ้าก๊อซรอบตัวเด็กพร้อมบอกให้กลับบ้านไม่ต้องไปโรงพยาบาลและยังคิดเงินกับปู่ของเด็กอีกด้วย ต่อมาผู้เป็นพ่อเห็นบาดแผลของลูกในตอนกลางคืนและตกใจอย่างมากกับแผลไฟไหม้ที่เกิดขึ้น จึงพาลูกไปโรงพยาบาลทันทีในเช้าวันถัดไป หลังเกิดเหตุครอบครัวได้เข้าแจ้งความกับคลินิกดังกล่าวพร้อมพาตำรวจและทนายความเข้าพูดคุยกับทางคลินิกแต่หมอยังยืนยันว่าเป็นการช่วยชีวิตเด็กที่ถูกต้องถ้าเขาไม่ทำแบบนั้นเด็กก็ไม่ฟื้นลูกคุณคงตายแล้วเพราะมีการข่มขู่ครอบครัวอ้างว่ามีญาติอยู่ในสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดและเป็นอัยการค่ะล่าสุดเมื่อวันที่ 29 ตุลาคมที่ผ่านมาทางต้นอ้อเป็นหนึ่งประธานมูลนิธิเป็นหนึ่งพร้อมพ่อแม่และปู่ของเด็กและทนายความเดินทางไปที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีเพื่อติดตามและให้ความช่วยเหลือค่ะเบื้องต้นแผลของเด็กครอบคลุมเกือบ 90% ของร่างกายโรงพยาบาลวินิจฉัยว่าเป็นแผลไฟไหม้ระดับ 3 ทางเจ้าหน้าที่เตรียมประสานโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องเพื่อดูแลเด็กอย่างใกล้ชิดทั้งทางร่างกายและสภาพจิตใจนอกจากนี้ค่ะสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรีจะประสานร่วมกับกรมคุ้มครองสิทธิ์เรื่องเงินชดเชยสำหรับผู้เสียหายด้วยส่วนเป็นหนึ่งค่ะเตรียมพาครอบครัวไปยังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเพื่อตรวจสอบการกระทำของแพทย์และคลินิกขณะนี้สาธารณสุขจังหวัดชลบุรีเตรียมใช้มาตรา 50 ของพระราชบัญญัติสถานพยาบาลระงับการให้บริการชั่วคราวของคลินิกจนกว่าจะดำเนินการแก้ไขครบถ้วนและขั้นตอนต่อไปจะเชิญแพทย์มาสอบถามข้อเท็จจริงและออกคำสั่งระงับการให้บริการชั่วคราวจนกว่าการสอบสวนจะแล้วเสร็จค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN